คุ้มกว่าไหมคะซื้อบล็อกแปดหนึ่งตัวนะคะเป็นได้ทั้งสว่างแล้วก็เป็นบล็อกถอดล้อได้ด้วยนะคะต้องตัวนี้เลยนะคะบล็อกแปดทูนวันนะคะของยี่ห้อเทนย่านะคะตัวนี้ขนาด99โวล์นะคะเป็นแบบบัสเลตด้วยนะคะแปลงไลท์แปลงถานนะคะเป็นแบบมอเตอร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะโอเคตอนนี้นะคะทั้งร้านนะคะจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะสุดคุ้มกันไปเลยนะคะแถมชุดบล็อกสองชิ้นนะคะกับดอกเจาะปูนะคะแปดดอกตัวบล็อกแปดตัวนี้นะคะจะมีผ่านให้สองก้อนนะคะขนาด99โวล์สองก้อนนะคะ แล้วก็มีพ้ชา์จนะคะให้หนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็ตัวแปลงเป็นสว่างนะคะที่ต่อกับบล็อกตัวนี้ได้เลยแล้วก็ชุดบล็อกนะคะที่จัดโปรโมชั่นนะคะ12ชิ้นนะคะต่อกับตัวบล็อกแบตตัวนี้ได้เลยมี่ข้อต่อด้ามยาวนะคะแล้วก็ก๊อกแก๊กนะคะแล้วก็ลูกบล็อกนะคะเรียงตามนี้เลยนะคะเบอร์ตามนี้นะคะแล้วก็ดอกต่อปูนมีอยู่8ดอกนะคะตามนี้ใส่กับตัวที่แปลงเป็นสว่างได้เลยนะคะๆๆโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวตัวบวล็อกแบตตัวนี้กัน แล้วก็ลุกบล็อกด้วยนะคะลืมบอกไปมีเบอร์ยี่สบสองแถมให้นะคะโอเคเริ่มดกักตัวนี้เลยนี่นะคะจะเป็นหมุนซ้ายนะคะปรับมาด้านนี้หมุนซ้ายนะคะกดหนึ่งครั้งนะคะเป็นระบบออโต้สต็อปนะคะกดอีกครั้งนะคะเป็นระบบปกตินะคะหมุนปกติเลยกดมาอีกด้านนึงนะคะนี้จะเป็นรอบช้านะคะกดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบเร็วรอบนึงเป็นรอบช้าโอเคแล้วก็ตัวนี้นะคะมี คองแขนให้นะคะเป็นแบบลัสบัซเลตนะคะที่บอกไปนะคะไร้แปรงถ่านมอเตอร์แครร้อเ็นนะคะไม่มีประกายไฟนะคะเห็นไหมคะก<ๆ>็มาดูด้านหลังกันตัวนี้นะคะความเร็วนะคะรอบช้าอยู่0ูนถึงสามพรอบรอบเร็ว0ูนถึงสามพรอบต่อน,นาทีนะคะ3 3 0้านิวตันเมตรเลยนะคะตัวนี้แล้วก็มีไฟนะคะ LED นะคะเอาไว้ส่องตอนยามมืดนะคะเวลามองไม่เห็นตอนมืดๆนะคะ Okay. ต่อด้วยถ้าแป็งเป็นสว่านใช้กันง่ายๆนะคะแค่ถอดออกมานะคะแล้วก็ดููดนะคะเสียบเข้าไปแค่นี้เองอเราจะจับดอกจับดอกอยังไงจับตรงหัวได้ะคะ่ะแค่นี้เองนะคะคหรือเราก็มีจำปาให้ขันปกติได้เลยเวลาจับดอกนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาถอดน็อตล้อก,กันให้ดูนะคะจะจับเลยเหมุนเป็นด้านซ้ายโอเคนี่คะ เดียวเองนะคะ